เดี๋ยวมาดูวิธีบอกให้เด็กๆนอนนะฮะ ก็เริ่มจากโกนากันเพราะไอ้กบมันนอนแล้วไอ้เบนก็เข้าที่เรียบร้อย เบนเข้าที่เรียบร้อย ติงตังก็อยู่ที่เขาแล้วนะฮะ ในรถคันนี้ก็ต่อตะขบจะอยู่ที่ตัก ตะขบอยู่ที่ตักแล้วก็ โกนาจะอยู่เบาะนี้อยู่แม่เขา ส่วนติงตังอยู่นี่ ประจำที่ ไอ้เบนก็อยู่นี่เลย นี่ประจำที่นะ อ่ะเรามาเริ่มที่โกนาโดยการบอกเขานอน โกนา โกนา นอนลูก นอนลงไป นอน อย่างอีก มองหน้าส่งตาหวานอยู่ ไม่ไม่ อย่าเพิ่งมารักตอนนี้ รักรักรักแต่ไปนอนไป ไม่เอา สวยไหมครับ เธอสวยนะ ไม่เอาลูกไปนอน มึงบังเฟรมติงตังหมดแล้วนะ ไปนอนเร็ว โกนาพ่อตีนะ อ่ะนี่ครับดันให้เขาไปอยู่กับที่ก่อน เพราะเราไม่มีมือ โอเคแค่นี้ นอน นอนดีๆ แขนมานอนนอนลงไปอ่ะนอน นี่จัดที่เรียบร้อยนอนนะไม่ลุกเลยนะ ไม่ลุกเลยนะ ติงตังไม่ต้องบอกไอ้เบนกับขบไม่ต้องบอกแค่โกนาอ่ะหาวละ แล้วเราก็เปิดแอร์ แรงที่สุด สักแป๊บ ได้เรื่อง นอน โกนา นอนดีๆ อืม หางกระดิกทำไมเนี่ย นะอ่าไม่ไม่ โกนาพ่อตีนะ เราจะนอนอย่างนี้เหรออ่ะนอนอ่ะเอาแขนว่าอาวางแขนนะ โอเค ไม่สำเร็จ เดี๋ยวตัวหลังจะตื่นแล้วด้วย อ่ะ ก็คลิปนี้ให้สาวๆเขาก็แล้วกัน หนูสวยไหมคะไหนพูดดิไหนพูดดิ หนูสวยไหมคะไหนพูดดิ โอนาเตี้ยที่สุดในบ้านนะเตี้ยที่สุดเล็กที่สุดแต่ตันแน่นเนื้อแน่น หน้าหยิกหน้าขยี้หน้ากอดมาก ก็ลาด้วยภาพสวยๆแล้วกัน ไปแล้วเห็นไหมไปเองได้ไหม ไปเองแล้ว เวลา โกนา นอน นอนตรงนี้เดี๋ยวนี้ นอนลงไป เวลาเราจะสั่งอะไรเขาดูเขาก่อนนะฮะดูว่าเขา cool down เรียบร้อยแล้ว เขา cool down หมายถึงว่า คำสั่งนั้นน่ะ เรียบร้อยแล้ว เขาทำตามคำสั่งนั้นเรียบร้อยแล้ว ไม่ใช่ว่าเขาเตรียมตั้งขาเพื่อที่จะไปอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ อันนี้เดี๋ยวก็นอน แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ไปเราเปิดแอร์ไว้ให้แล้ว ก็ถ้าปล่อยไว้ยาวๆมันก็จะแบบ มันก็จะแบบ มันจะนานไป นะ เนี่ยครับ พอเข้า cool down เขาก็จะทำตามคำสั่งเขาเองแต่เราต้องคอยดูนะว่าเขาทำไม่ทำ ไปละบ๊ายบาย เวลาเบนเจอหมาตัวอื่นเห่านะครับ ผมก็จะรำคาญหูมากและดูเสียงมันฟังเสียงนะ มึงไอใส่เขาทำไมอะมึงเห่าดิอู้หุ่งนี่ดิ มึงอย่าไอดิ มึงเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมึงอะไรอะมึงอะไร มึงด่าเขาเป็นเด็กเลยอะ ทางนี้ทางนี้อยู่ทางนี้อยู่นี่นี่นี่อยู่นี่นี่ เบน เห่าดิเห่าไม่ใช่ไอ โอ้โห เห่าดิเห่าโอ้โห เอาขบเห่ามันดูดิ เห่ามันดูขบขบเห่าให้ดูเลย โอ้ เห่าให้ดูเลยขบเห่าให้ดู เออ ไอ้ มึงไอใส่เขาว่ามึงไม่ได้เห่าอ่ะ มึงเห่าให้มันสมกับหน้าตาหน่อยดิ ไหนเห่าดิเห่าหุ่ง ดังๆ ให้มันสมหน้าตาหน่อยเห่าหน่อย เห่าดิ ไปไกลนะ เออ รู้จักเบนแล้ว เดี๋ยวก็ลงไปให้กัดซะเลยนี่ เออเห็นหน้าไหมเนี่ยหน้าตาเหมือนเอาเรื่องเนี่ย เนี่ยหน้าตาเอาเรื่องมากแต่ไม่ได้เรื่อง ลงไปไงเขากัดมึงอะไรของมึงแล้ว เขานอนกันเนี่ยเขานอนกัน อ๋อ ไอ้เคิร์ฟไม่ใช่